เที่ยวเฮฮากับภาษาไทย ตอนที่ แปด หวานหน่อยอร่อยนะ
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เรามาเจอกันกับครูเอกอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านขนมหวานแสนอร่อยชื่อว่าร้านย้อยย่อย เฮ วันนี้นะครับจะพาไปรู้จักกับขนมหวานหลากสีสันและก็รสชาติอร่อยมากๆเลยถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า คำว่าขนมหวานนะครับเกิดจากคำสองคำคำแรกก็คือคำว่าขนมและคำที่สองก็คือคำว่าหวานทั้งขนมและคำว่าหวานเป็นอักษรนำทั้งคู่ขนมหวานเป็นอาหารที่มีรสชาติหวานหอมอร่อยวันนี้ครูเอกจะพาน้องๆทุกคนมาดูขนมที่หน้าตาน่ารับประทานและก็มีรสชาติอร่อยและก็จะบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ดีใจจังเลยวันนี้ได้เจอเจ้าของร้านสุดสวยนะครับวันนี้อยากรับประทานขนมหวานมากเลยอันนี้บางบางชนิดเนี่ย ครูเอกก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะฮะก็ต้องถามเจ้าของร้านสักนิดนึงนะฮะอันนี้สีเขียวๆให้เดา ลอดช่องอ่าลอดช่องเอ๊ะเราจะถามว่าลอดช่องอันนี้กับอันนี้สีเขียวเนี่ย
สิงคโปร์ใช่ไหม
ลอดช่องสิงคโปร์จริงๆคำว่าลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยเด็กๆไม่ได้แปลว่าคนสิงคโปร์จะรับประทานลอดช่องนะมันมีที่มาเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ลอดช่องชนิดนี้ขายอยู่ที่หน้าโรงหนังแห่งหนึ่งอ่ะสุดท้ายไปไปมาก็เลยได้ชื่อว่าลอดช่องสิงคโปร์ถ้าเด็กๆไปเที่ยวสิงคโปร์อย่าไปสั่งลอดช่องนะเขาไม่รู้จักแน่นอนนะฮะอันเนี้ยอร่อยมากเลยปกติที่เรารับประทานลอดช่องเนี่ยครับเราต้องรับประทานคู่กับอะไรเอ่ยถึงจะอร่อย
ก็จะเป็นถ้าถ้าเป็นตัวท็อปปิ้งนะคะก็จะเป็นรสช่องเผือกข้าวเม่าหรืออาจจะเป็นพวกข้าวเหนียวดำค่ะแตงไทย
อืม อ๋อแตงไทยวันนี้มีแตงไทยไหมครับ
ตอนนี้แตงไทยไม่มีค่ะช่วงแตงไทยค่ะ
ช่วงนี้แตงไทยขาดตลาดช่วงนี้ขาดแตงไทยขาดตลาดนะฮะแล้วก็อันนี้ฮะผมว่าเด็กๆชอบเขียนผิดแน่เลยสามสีคล้ายๆวุ้นเส้นจริงๆขนมชนิดนี้เนี่ยเรียกว่าซ่าริม ซาริม หรืออีกคำหนึ่งก็คือซาริมซาริม แต่ว่าเราชอบออกเสียงเป็นสลิมสลิมสลิม อันนี้ผิดแน่นอนฮะเด็กๆถ้าเกิดจะเขียนซาลิมเขียนให้ถูกนะครับอ่าอันนี้คือเผือกแน่นอน เผือกต้องรับประทานคู่กับ
ลอดช่อง
ลอดช่องนะฮะแล้วก็สีแดง
ทับทิมกรอบค่ะ
ๆทับทิมกรอบนี่ข้างในไส้ข้างในเป็นอะไรครับ
เป็นแห้วค่ะ
เป็นแฮวอ๋อใช้มันแก้วได้ไหมครับ
ใช้ได้ค่ะก็จะจะอีกรสชาติหนึ่งก็จะไม่อร่อยเท่าแห้ว
อ๋อแสดงว่าแห้วอร่อยกว่าอ่าอันนี้คือวุ้นใบเตย
ค่ะเป็นวุ้นมะพร้าว
อ๋อวุ้นมะพร้าวใส่ใบเตยด้วยไหมครับ
เอ่อใส่ใบเตยค่ะ
อ่าแล้วอันนี้เป็นข้าวโพด
โอ้มันเชื่อม
อันนี้ มันเชื่อมอันนี้
กล้วยเชื่อม
กล้วยเชื่อมอ๋อแปลกนะเด็กๆกล้วยเนี่ยเป็นสีขาวนวลๆออกเหลืองแต่เวลาเชื่อมเสร็จสีแดงสวยน่ารับประทานเลยนะครับเอ๊ะอันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรครับ
ขนมไข่ค่ะ
อ๋อขนมไข
ไข่โบราณ
่ ขนมไข่โบราณเด็กๆรู้จักขนมไข่ไหมเอ่ยขนมไข่ปกติเรารับประทานขนมไข่ต้องรับประทานยังไงครับ
ก็ ส่วนใหญ่อันเมนูเนี้ยจะเป็นเมนูที่เด็กๆชอบทานมันทานง่ายก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะแนะนำให้ทานกับพวกน้ำแดงนมข้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อน้ำแดงนมข้นอ่าน้ำแดงนมข้นและอันนี้ก็คือ
ใช่ ฟักทองเชื่อมค่ะ
ฟักทองเชื่อมนะฮะแล้วอันนี้นะครับที่เป็นกรอบๆ
อันนี้ปลาท่องโกกรอบ
ปลาท่องโกกรอบอ่านี่นี่อันนี้ข้าวเหนียวดำอ่าอันนี้ขออนุญาตยืมหน่อยได้ไหมครับอ่าอันนี้จะบอกเลยว่าเป็นของโปรดของครูเอกเลยก็คือเฉาก๊วยและก็เป็นคำที่เด็กๆเขียนผิดกันบ่อยมากเลยเฉาก๊วยเขียนด้วยฉอชิงสระเอาฉอเอาเฉาก๊วยเขียนด้วยกอไก่
ข้าวเหนียวด
สระอัว ยอยักษ์และไม้ตรีแต่ว่าเมื่อเขียนแล้วต้องมีการลดรูปนิดหนึ่งก็จะเขียนแค่กอไก่ไม้ตีวอแหวนยอยักษ์ ดังนั้นเด็กๆต้องเขียนเฉาก๊วยให้ถูกนะครับ โอ้โห น่ารับประทานทุกอย่างเลยเอ๊ะถ้าเกิดรับประทานหมดนี่นะเด็กๆน่ากลัวมากเลยอาจจะเป็นเบาหวานซะก่อนเพราะว่าส่วนประกอบของขนมหวานเนี่ยก็จะมีน้ำตาลน้ำตาลนี่ก็ต้องรับประทานแต่พอดีนะฮะแล้วก็มีกะทิด้วยนะฮะเอ๊ะไม่เห็นกะทิเลย
ำอ๋อกะทิจะอยู่ด้านใน
อ๋อกะทิอยู่ด้านในนะฮะแล้วก็ปกติที่ร้านเนี่ยจะใช้เป็นน้ำแข็งก้อนหรือน้ำแข็งใสครับ
เป็นน้ำแข็งใสค่ะ
อ๋อน้ำแข็งใสเด็กๆน้ำแข็งใสเวลาที่เราเขียนคำว่าน้ำแข็งใสต้องใช้ไม้มลายนะฮะไม้มลายสอเสือไม้มลายสอเสือไม่ใช่น้ำแข็งใสที่แบบใสแจ๋วนะแต่หมายถึงน้ำแข็งใสเพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยเวลาที่เราจะทำน้ำแข็งใสเนี่ยเราจะใช้น้ำแข็งก้อนก้อนใหญ่ๆเลยแล้วก็จะมีเครื่องใสใสแบบนี้อืมอืมอืมตอนนี้ไม่ต้องละตอนนี้เรามีเครื่องมหัศจรรย์นะฮะปั่นปื๊ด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 ละเอียดเลยนะฮะเอ๊ะเดี๋ยวเราต้องเอาขนมหวานที่หนึ่งเราชอบรับประทานสองเป็นขนมหวานที่เด็กๆนิยมเขียนผิดกันเรามาดูดีกว่าว่าเมนูแรกคุณครูจะสั่งอะไรนี่เลยซาลิม ละลิมลอดช่องอ่ามีลอดช่องด้วยแล้วก็ขอทับทิมกรอบด้วยนะครับ
ได้ค่ะแต่ขออนุญาตแนะนำนะคะ
อ่ามีอะไรแนะนำครับ
คือตัวซาหลิมกับตัวลอดช่องเนี่ยกะทิจะคนละอย่าง
ครับ อ่าโอ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็ก็คือทานด้วยกันได้นะคะแต่ว่าตัวลอดช่องเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ส่วนใหญ่จะทานกับน้ำตาลโตนด
อ๋อน้ำตาลโตนดอุ๊ยโตนดก็เป็นอักษรนำนะฮะน้ำตาลโตนดที่ชื่อดังนี้ต้องมาจากเพชรบุรีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือเราเอาน้ำตาลโตนดมาจากเพชรบุรีแล้วเรามาเคี่ยวเอง
โอ้โหสุดยอดเลยต้องอร่อยแน่ๆเดี๋ยวต้องลองรับประทาน
แล้วก็ ตัวสลิ่มก็จะเป็นกะทิอบควันเทียน
ฮะ อุ๊ยกวนเทียนจะหอมๆใช่ไหมครับ
หอม
อ่างั้นสองอย่างเลยครับสองอย่างแล้วก็ทับทิมกรอบด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเลยเฉาก๊วยครับ
เฉาก๊วยนะคะ
ครับเฉาก๊วย
ใส่อะไรบ้างคะนอก
เฉาก๊วยเฉาก๊วยแล้วก็ขอเป็น กล้วยเชื่อมกับฟักทองเชื่อมครับ
ได้ค่ะวันนี้
อันนี้ขอสั่งเองเพราะว่าชอบ <laughs> เด็กๆชอบไม่เอ่ยนะครับอ๋อขนมไข่ด้วยเด็กๆชอบเพราะว่าเห็นเมื่อกี้น้องบอกว่าเวลาที่เด็กๆมาร้านน้องเนี่ยก็จะสั่งขนมไข่รับประทาน
ใช่ค่ะขนมไข่ให้ทำเป็นอีกถ้วยหนึ่งราดน้ำแดงนมข้นไหมคะทานกับปาท่องโก๋อร่อยมาก
ใช่ครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
ได้ค่ะ
แล้วมีอะไรจะแนะนำเพิ่มไหมครับ
ก็จริงๆแล้วที่ออมแนะนำเพิ่มนะคะจะเป็นตัว signature ของทางร้านที่เมื่อกี้พี่เอกสั่งมีลอดช่องนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ออมก็อยากจะใส่เผือกข้าวเหนียวดำกับข้าวเม่าลงไปให้ด้วย
ได้เลยครับอุ้ยข้าวเม่าเดี๋ยวก่อนนะข้าวเม่าอยู่ตรงไหนอะข้าวเม่าขอชมหน่อย
ตัวข้าวเม่า ข้าวเม่าอยู่นี่เลยค่ะ
อุ้ยทำให้นึกถึงตอนที่เราไปนาเลยนี่อันนี้ข้าวเม่าเอ๊ะข้าวเม่านี่เขาจะใช้ข้าวตอนไหนครับ
ค่ะ
เขาใช้ข้าวตอนไหนครับข้าวตอนที่เป็นเอ่อเพิ่งออกรวงใช่ไหมครับ
อ่าน่าจะใช่นะคะแต่ทีนี้เขาจะผ่านกระบวนการวิธีการมาเพื่อที่จะให้ข้าวเม่าเนี่ยมันเป็นข้าวแบนๆ
อืม อ๋อข้าวแบน
ทีนี้เราก็ต้องเอามาคั่วเพื่อที่จะให้ข้าวเขาพองขึ้นแล้วก็
ๆอุ้ยหอมอ่ะนี่นี่นี่มาดูข้าวเม่ากันเด็กๆมาดูข้าวเม่านี่ข้าวเม่าข้าวเม่าคั่วนี่คือข้าวเม่าคั่วเอ๊ะปกติพูดถึงข้าวเม่าพี่นึกถึงที่เอาไปทอดกับกล้วยเอาไปห่อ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 
อ่าใช่ค่ะแต่ว่า
อันนั้นก็อร่อย
เราทำต่างกัน
อ่าครับ
อันนี้ก็จะมาทานกับพวกน้ำแข็งใส
ได้เลยครับอ่าอะไรว่าดีพี่ก็ว่าดี
ได้เลยค่ะ
โอ้โหน่ารับประทานทุกอย่างเลย หอมด้วยโดยเฉพาะถ้วยเนี้ยหอมที่สุด เพราะว่าหนึ่งเป็นกะทิที่อบควันเทียนนะฮะเด็กๆครับเวลาเขียนคำว่ากะทินะฮะไม่ต้องใส่รอเรือนะครับกออากะทอทหารสระอีอ่านว่ากะทิและที่สำคัญนะครับมีมะพร้าวอ่อนด้วยนี่นี่นี่มาดูมะพร้าวอ่อนกันเร็วมะพร้าวอ่อน เนี่ยอร่อยมากๆเลยแล้วถ้าเกิดเป็นกะทิแล้วก็มีมะพร้าวอ่อนจะยิ่งอร่อยรับประกันความอร่อยเลยอ่ะเรามาทวนอีกครั้งหนึ่ง นะครับเวลาที่เราจะเขียนคำว่าซ่าหลิ่มเขียนยังไงครับซอโซ่ สระอา ไม้เอก อ่านว่าซาซอโซ่สระอา ไม้เอก อ่านว่าซา หอหีบ รอเรือสระอิ ไม้เอก มอม้า หอหีบ รอเรือสระอิ ไม้เอก มอม้า อ่านว่าริม อ่านว่าริม อ่านรวมกันเป็นซ่าริม หรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือซอโซ่สระอาซอโซ่สระอา อ่านว่าซา อ่านว่าซา หอหีบ รอเรือสระอิ ไม้เอก มอม้า หอหีบ รอเรือสระอิ ไม้เอก มอม้า อ่านว่าริม อ่านว่าริม ออกเสียงรวมกันเป็นซาริม ซาริม ดังนั้นเด็กสามารถออกเสียงได้สองแบบคือซาริม หรือซาริมก็ได้นะครับ และใน ซาริมก็มีทับทิมกรอบด้วย ทับทิมกรอบเขียนไงครับ ทับทิมกรอบเขียนว่า ทอทหารไม่หันอากาศบอใบไม้ทอทหารไม่หันอากาศบอใบไม้ อ่านว่าทับ อ่านว่าทับทอทหารสระอิมอม้าทอทหารสระอิมอม้า อ่านว่าทิม อ่านว่าทิมกอไก่รอเรือออ่างบอใบไม้กอไก่รอเรือออ่างบอใบไม้ อ่านว่ากรอบนะครับ อันนี้ที่คุณครูออกเสียงออกเสียงตามรูปเขียนนะครับ เด็กๆจะได้เขียนถูกนะครับอ่ะทีนี้มีซ่าริมทับทิมกรอบแล้วมีมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณครูสะกดมะพร้าวอ่อนให้ฟังอีกสักหนึ่งคำดีกว่านะครับ คุณครูขออนุญาตสะกดคำว่ามะพร้าวอ่อนให้เด็กๆฟังอีกสักหนึ่งคำนะครับ ก็คือมอม้าสระอะมอม้าสระอะอ่านว่ามะพอพานรอเรือไม้โทสระอาวอแหวนพอพานรอเรือไม้โทสระอาวอแหวน อ่านว่าพร้าวนะครับ แล้วก็คำว่าอ่อนออ่างไม่เอกออ่างนอหนูออ่างไม่เอกออ่างนอหนู อ่านว่าอ่อน อ่านรวมกันเป็นมะพร้าวอ่อน เอาล่ะ เดี๋ยวขอรับประทานให้ดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่า อือหือ เดี๋ยวก่อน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 นี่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 ก่อนอื่นนะ ต้องทำให้น้ำแข็งใสเนี่ยเข้ากับกะทิสดอบควันเทียนซะก่อนอุ๊ยน้ำแข็งกระเด็นใส่จมูกเลยอะ เด็กๆที่ดูอยู่ทางบ้าน ถ้าอยากรับประทานมาหาคุณครูที่นครปฐมเลยเดี๋ยวคุณครูจะพามา ร้านชื่อร้านย้อยหย่อยและก็อร่อยจริง ๆ ด้วย คนให้เข้ากันนะ สีสันน่ารับประทานมากๆ นี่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 ซาหลิมเนี่ยนะจะเป็นเส้นสีสีเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำเป็นสีชมพู สีชมพู สีเขียวนะครับ แล้วก็มีสีขาวส่วนส่วนมากสีขาวเนี่ยก็คือสีธรรมชาติของเขานะฮะส่วนสีชมพูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้สีผสมอาหารนะครับ สีเขียวเนี่ยส่วนมากเราจะใช้ใบเตยนะครับอ่า เอาละพร้อมแล้วนะ จะรับประทานให้ดู อืม ไม่อยากบอก ชื่นใจมาก อร่อยสุดๆ อันนี้ก็จะเป็นขนมไข่แล้วก็ปลาท่องโก คำที่เด็กๆชอบเขียนผิดก็คือคำว่าปลาท่องโก เพราะว่าคำนี้เขียนยากนิดนึง เอาล่ะ เดี๋ยวคุณครูจะสะกดในรูปแบบการเขียนให้เด็กๆได้รู้ว่าปลาท่องโกเขียนอย่างไร อ่ะ เราก็เริ่มเขียนก่อนเลย ปอปลาสระอา ปอปลาสระอา อ่านว่าปลา ทอทหารไม่เอกออ่างงองู ทอทหารไม่เอกออ่างงองู อ่านว่าท่อง สระโอกอไก่ไม้จัตวาสระโอกอไก่ไม้จัตวา อ่านว่าโก อ่านรวมกันเป็นปาท่องโก อ่านรวมกันเป็นปาท่องโก คุณครูขอแอบรับประทานอีกสักนิดนึง อือหือ นี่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 อุ๊ยราดน้ำแดงด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ ชึบ หืม อร่อยมากเลยเด็กๆ ชื่นใจ แล้วอันนี้ อันนี้ก็จะมี ลอดช่อง ข้าวเหนียวดำข้าวเม่า นะครับลอดช่องข้าวเหนียวดำข้าวเม่าคำที่เด็กๆมักจะเขียนผิดก็คือคำว่าข้าวเม่านั่นเองนะครับคำว่าข้าวเม่าเขียน ขอไข่ไม่โทสระอาวอแหวนขอไข่ไม่โทสระอาวอแหวนอ่านว่าข้าวนะครับ แล้วก็เม่านะครับเวลาที่เด็กๆเขียนคำว่าเม่าต้องใช้สระเอมอม้าไม่เอกสระอาสระเอมอม้าไม่เอกสระอาเมื่อเขียนรูปแบบนี้อ่านว่าเม่าอ่านรวมกันเป็นข้าวเม่านะครับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ยากหลายคำเลยวันนี้เรามาทบทวนกันดีกว่าครับคำยากมีคำว่าอะไรบ้างคำแรกเลยก็คือคำว่าซ่าริมหรือคำว่าซาริมคำว่าซ่าริมหรือคำว่าซาริมคำต่อมาคำที่สองนะครับก็คือคำว่าปาท่องโก ปาท่องโกนะครับคำยากต่อมาคำที่สามก็คือคำว่าเฉาก๊วยคำว่าเฉาก๊วยและคำสุดท้ายที่เป็นคำยากก็คือคำว่าข้าวเม่าคำว่าข้าวเม่านอกจากนั้นก็ได้เรียนรู้คำศัพท์อื่นๆเพิ่มเติมที่คุณครูได้เพิ่มเติมเสริมให้นะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่าขนมไข่ฟักทองกล้วยเชื่อมนะครับคำว่าข้าวเหนียวดำคำว่าเผือกคำว่าลอดช่องคำว่าน้ำแข็งใสนะครับแล้วคราวหน้าเรากลับมาพบกับครูเอกในการเรียนรู้คำศัพท์ที่น่าสนใจในภาษาไทยและก็ไปเที่ยวกันเพื่อสร้างความสนุกให้กับชีวิตของเราวันนี้ลาไปก่อนนะครับเด็กๆสวัสดีครับ